สวัสดีค่ะ วันนี้นำทำเทมเป้นะคะนำใส่ในรูปแบบใหม่นำใส่เป็นใส่กล่องค่ะ คราวนี้ในการที่ทำเทมเป้นะคะ เราก็จะต้องถึงแม้จะกล่องเป็นกล่องแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำก็ต้องมีอะไรคลุมเขาไว้อยู่ดี คลุมนี่คือหมายถึงว่าอย่างฝาปิดนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นำทำในรูปแบบใหม่นะคะ ก็จะมีฝาปิดแบบนี้ แต่ว่าคราวนี้นำลองเปลี่ยนดูนะคะว่าถ้านำจะเลิกใช้ถุงพลาสติกในการทำเพราะว่าเวลาทำอย่างทำทานเองเนี่ยนะคะ ถุงพลาสติกนั้นนำก็ต้องทิ้งไปนะคะซึ่ง มันสิ้นเปลืองแล้วมันก็ดูเป็นการเปลืองทรัพยากรโลก วันนี้นำก็เลยอยากที่จะมาทำในรูปแบบใส่กล่องพลาสติก แต่นำก็ไม่มั่นใจค่ะ ว่าเจ้าเทมเป้เขาจะสามารถเจริญเติบโตดีได้ไหม เพราะว่า นำเปิดแต่ในส่วนบนฝั่งนี้นะคะ นี่นำต้องพยายามพูดแบบไกลๆจากเขาหน่อย เปิดแต่ในส่วนบนแบบนี้นะคะ แต่ส่วนล่างอ่ะ เจ้ากล่องพลาสติกเขาไม่ได้เจาะรูอะไรเลยนะคะ คือไม่มั่นใจว่า จะถูกกับอุปนิสัยของเทมเป้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ทดลองทำค่ะ วันนี้ทดลองทำในใส่เป็นรูปแบบในกล่องแบบนี้นะคะ ในปริมาณ 6 กล่องก็ได้ในปริมาณเทมเป้ค่อนข้างจะเยอะอยู่ แล้วตอนนี้ก็มีความรู้สึกจากที่มองนะคะ คือเทมเป้เขาจะ เจ้าถั่วเหลืองนำจะแห้งค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ ก็ให้เจ้า ไลโซปัสเขาได้ทำงานเต็มที่นะคะ เดี๋ยวนำจะดูให้ดูแบบเดิมนะคะ แบบเดิมจะเป็นในรูปแบบที่ใส่ถุงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นใส่ถุง ใส่ถุงก็คือเหมือนเดิมนะคะ ตามที่บอกตรงก้นของตะกร้าก็จะเป็นโล่งๆเหมือนเดิม แล้วก็ในตัวถุงเองนำก็จะเจาะรูเขานะคะ ด้วยส้อมนะคะ ก็ปริมาณเยอะแล้วก็รอบถุงอยู่นะคะ เพื่อให้เจ้าไลโซปัสเนี่ยได้มีโอกาสหายใจนะก็ยังเจาะถุงอยู่ได้ในรูปแบบถุงนะคะ คราวนี้นำทำในรูปแบบถุงเนี่ยประมาณ 5 ถุง ได้เป็นถุงเล็กๆ 1 ถุงนะคะ ซึ่งเป็นส่วนเหลือจากถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำในรูปแบบถุงเพราะว่าถุงเนี่ย ทำแบบเวลาให้ใครอาจจะให้ในรูปแบบถุง หรือว่าให้ในรูปแบบกล่องดูอีกที เพราะว่าวันนี้ไม่มั่นใจเลยว่าทำในรูปแบบกล่องเนี่ยน้องจะโตไหมนะคะ น้องเทมเป้เนาะอันนี้ในรูปแบบถุงเพิ่งทำวันนี้ตอนช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ อย่างตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าก็ เพิ่งผ่านมาประมาณ 4 ชั่วโมง 4 ยังไม่ถึง 5 ชั่วโมงดีนะคะ น้องก็ยังไม่มีความอุ่นเทมเป้ของน้ำยังไม่มีความอุ่นเลยนะคะ ก็จะมีแค่ความแห้งอย่างเดียวก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็คือจะลองมาลุ้นกันดูว่าในแบบการใส่กล่องแล้วไม่ปิดฝานะคะ แต่ว่านำก็วางไว้ข้างนอก แล้วอันนี้ตอนที่นำวางเนี่ย ก็คือมีอะไรปิดเขาหน่อยนะคะ จากแมลงจากมดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำจะคลุมผ้าเขาไม่ได้ให้เขาสัมผัสแสงโดยตรง แล้วก็วางในเชลฟ์ที่ชั้น2ของห้องครัวแล้วคลุมผ้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนคลุมก็ไม่ได้คลุมแบบปิดหมดนะคะ ก็คลุมแบบเป็นบางส่วนเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ไหมในกล่องพลาสติกที่เป็นในรูปแบบกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนำจะลองเอามาให้ดูความคืบหน้าของ process การดำเนินงานการทำงานของเจ้าเทมเป้ของเจ้า Rhizopus oligosporus อีกครั้งหนึ่งนะคะนำพยายามพูดชื่อเต็มเขาบ่อยๆนำจะได้ตัวนำเองก็จำได้ด้วยเนาะนะคะ หรือเจ้าเทมเป้ starter นะคะ หลังจากคลุกแล้วเรียบร้อยนะ วันนี้เพิ่งผ่านไป 4 ชั่วโมง นี่คือผลของ 4 ชั่วโมงค่ะ แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวนำจะลองมาสรุปอีกทีเนี่ยเรื่อยๆนะคะ ในรูปแบบใหม่ที่นำลองทำดูนะคะ